ก็สวัสดีนะครับผมหลังจากที่ผมได้ลงภาพเซตที่เป็นที่ไปถ่ายที่เขาเรียกว่าสะพานเขียวนะครับก็ตอนนั้นน่ะที่ไปถ่ายคือผมก็ใช้กล้องเป็นกล้อง Canon EOS RP แล้วก็ติดเลนส์ RF 35 มิลลิเมตรก็ไปถ่ายที่ช่วงเวลาประมาณ4โมงถึง5โมงนะครับผมวันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาทำเป็น วิธีการ process เซตนั้นให้ดูแล้วกันนะครับผมคือหลายคนก็อาจจะมีเทคนิคของตัวเองแต่ว่าวันนี้จะมาแชร์ เทคนิคที่ผมใช้นะครับผมก็ รูปก็จะเป็นรูปที่ผมกำลังขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้นะผมว่าผมลงเซตประมาณนี้ซึ่งมันก็จะออกแนวไปในเชิงของพวกเป็น Modern Film หน่อยนะครับผมหลายๆคนอาจจะคุ้นตาคือติดเขียวบ้างหรือว่า จะมีความมี grain อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมา process ให้ดูกันนะครับผมด้วย Adobe Lightroom Classic นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับครับวันนี้ที่จะมาทำให้ดูนี่ก็คือจะมีทั้งหมดอยู่3ภาพนะครับผมที่หยิบมาแต่ว่าภาพต้นแบบก็คือจะเป็นภาพนี้ครับส่วนตัวเองมันมีผลนะครับสีทุกอย่างที่ปรากฏในภาพนะครับผมก็เลย เลือกมาเป็น แบบตั้งต้นก่อนที่เราจะทำการซิงค์ไปภาพอื่นๆนะครับผมภาพที่2ก็จะเป็น ภาพเป็นมุมกดต่ำที่ใช้เลนส์35มิลลิเมตรนะครับผมภาพนี้ก็ มันจะมีความส้มอยู่มากพอสมควรเพราะว่าเราหันหน้าแบบเข้าแดดตรงๆแล้วก็ มีเขาเรียกว่าตอนนั้นแสงมันค่อนข้างที่จะลงมากพอสมควรก็ประมาณ5โมงแล้วนะครับผม แล้วก็ภาพต่อไปเป็นภาพที่รู้สึกว่าเป็นผมไม่รู้สิผมในส่วนตัวว่ามันชอบภาพนี้มากที่สุดในเซตแล้วนะผมก็เป็น ถ่ายย้อนแสงนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะ reset ภาพกลับทุกภาพเลยนะครับผมก็จะ reset ภาพนี้กลับ โอเคก็ reset ภาพนี้กลับด้วย นะครับผมแล้วก็มาภาพต้นแบบของเราก็ reset กลับเหมือนกันนะครับ ที่ผมถ่ายมาก็เป็นไฟล์ RAW นะครับผมของกล้อง EOS RP นะครับผมก็จะมาเริ่มกันเลยตอนแรกที่เรา จะทำงานเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำเป็นอย่างแรกนะครับผมก็คือ การที่เราไปเปิด Lens Correction ก่อนนะครับผมอันนี้เปิดไว้แล้วโอเค ก็จะไปเปิดไว้ก่อน ตามนี้นะเพื่อลดอาการ บวมของแบบนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเลนส์35มิลลิเมตร distort มันก็เยอะเนาะเราก็จะไปเปิดก่อนนะครับผม หลังจากเปิดเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่ผมดูเลยก็คือเป็นเรื่องของ การ crop หรือว่าความตรงของเส้นหรือสัดส่วนนะครับผมซึ่งตอนนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเส้นตรงนี้มันยังไม่ตรง ผมคิดว่ามันยังไม่ตรงนะ ผมก็จะติ๊กไปที่ constraint crop นะครับผมแค่คิดไม่ออกกด auto ไปก่อนนะ ตอนนี้คือพอกด auto แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเพราะมัน ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาคำนวณให้เราผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้ผมก็เลยลองคิดดูว่า ถ้าเส้นนี้มันไม่ตรงถ้าเกิดผมลอง rotate อะจะเป็นยังไงผมจะลอง rotate ดูนิดนึงนะ โอเค ขอประมาณนี้ให้ตึกมันตรงนะ ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าเหมือนกัน นิดนึงให้ตึกตรงนะครับผม ก็หลังจากที่เรา ทำการ ปรับภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า สัดส่วนประมาณนี้เราจะเริ่มทำตรงไหนก่อน เทคนิคของผมนะครับผมจะไม่แตะหมวด basic เลยณตอนนี้นะครับ ภาพที่เป็นภาพ base เนี่ยผมจะไม่แตะหมวด basic ที่ยุ่งเกี่ยวกับแสง Shadow Highlight อะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ยุ่งนะครับผมจะปิดไปก่อน สิ่งที่ผมจะมาทำอย่างแรกสำหรับการทำเป็น film look ของผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลักจำมานิดนึงนะครับผมก็คือ การเล่นกับโทน curve นะครับผมวิธีการที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาติ๊กก่อนครับ ให้เพิ่มจุดเข้าไป 3 จุด ถ้าเราไม่ติ๊กเพิ่มจุดเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราจะมาดูกันก่อน ถ้าเราไม่ติ๊กเพิ่มจุดเข้าไปเพื่อเวลาเราปรับโทน curve เนี่ยครับมันจะยกทั้งหมด นะครับผมเส้นสังเกตเส้นว่ามันจะยกไปหมดเลยนะเส้นตรงนี้ แต่ถ้าเรามีการติ๊กตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับ มันจะยกแบบนี้ นะครับผม ก็ให้ทำการติ๊กไป 3 จุดก็มีจุด ตามเส้นตัดเลยนะครับผมเรียงตามตรงเส้นแนว curve ไป สิ่งที่ผมจะทำใน film look นี่คือก็เหมือนกับที่หลายคนรู้กัน คือว่าเราจะทำการยกส่วนมืดขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็เราสิ่งต่อมาคือจะไม่มีส่วนที่สว่างที่สุดในภาพนะครับผมการไม่มีส่วนสว่างที่สุดในภาพคือเราต้องลดข้างบนลง นะครับผม ก็จะเห็น histogram ว่ามันไม่มีส่วนที่สว่างที่สุดในภาพแล้ว จากท้องฟ้าเมื่อกี้ที่มันหลุดไฮไลท์ไปก็จะไม่มีแล้วนะครับผมท้องฟ้าที่หลุดไฮไลท์ไปก็คือจะไม่มีส่วนที่มันสว่างโล่แล้ว แล้วต่อไปที่ผมจะทำก็คือผมจะยกตรงกลางขึ้นนิดหน่อย นะครับผมนิดนึงโอเค ประมาณที่จริงภาพแบบนี้ก็ถือว่า สีสันก็โอเคออกมาใช้ได้นะครับ เมื่อตรง tone curve พอดีแล้วเนี่ย ผมก็จะปิด tone curve ไปเลยนะครับผมสิ่งต่อมาที่สำคัญต่อ film look คือ สีของ film look นะครับผมซึ่งเอาจริงๆในหัวผมเนี่ยมันคือมันมีความ modern film อยู่อย่างหนึ่งคือมันจะไม่เป็นฟิล์มที่ดูเข้มนะครับผม เราจะไปที่หมวด HSL แล้วก็ Color นะครับผมผมจะเลือกปรับทีละตัวเลยนะครับผมก็อย่างแรกคือ สีที่เด่นชัดที่สุดในภาพต้นแบบที่เราเห็นกันก็คือสีเขียวนะครับผมเราจะมาปรับที่สีเขียวกันก่อนนะครับผมสีเขียวเนี่ย ก็คือทุกอย่างที่เป็นสีเขียวในภาพจะโดนปรับทั้งหมดนะฮะความเป็นภาพฟิล์มมันสีเขียวมันจะออกแนวแป่นๆมันจะไม่เหลืองสำหรับผมในฟิล์มตัวนี้นะฮะผมก็จะลองลากไปเล่นๆดูนะครับผมจะลองลากไปดูเขียวเพิ่มขึ้นหรือยังก็ยังประมาณสักประมาณนี้แหละประมาณสัก40พอโอเคอันนี้คือเราปรับของเฉดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะปรับที่ความสว่างของสีนะครับผมก็มาที่ luminance นะครับผมผมก็จะลากประมาณนิดนึงพอนะให้ดู ว่ามันสว่างขึ้นนะครับไม่รู้ว่าในจอมันสว่างขึ้นมากแค่ไหนนะ เราก็จะลากขึ้นประมาณนี้ โอเค ต่อมาความเป็น ภาพอย่างเงี้ยมันต้องไม่ใช่สีที่มันเป็นสีจัดจ้านในความรู้สึกผมนะ มันต้องไม่ใช่สีที่มันสดเกินไป ผมก็จะมาลดที่ค่าของ saturation ลงนะครับผม ตรงนี้ ลากๆไปเลยครับ ต่อมานะครับสีที่เราคำนึงถึงเลยนะครับผมก็คือสีของสีผิวแบบนะครับผมสีผิวแบบนี่คือ สีผิวคนเราเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดของสีส้มนะครับผมเราอยากให้สีมันใสขึ้นโดยที่มันไม่ต้องเป็นสีชมพูนะครับผมแล้วก็มาปรับที่สีส้มเลย โดยการที่เราลาก luminance ผมจะลากแค่ luminance อย่างเดียวพอนะผมรู้สึกว่าสีมันโอเคแล้ว โอเค เห็นไหมครับว่ามันจะสว่างขึ้น ประมาณนี้ประมาณสัก10ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วผมว่ามันต่างนะครับผมแต่ที่ผมดูนี่คือมันต่าง แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับคือ สีแดงเมื่อเราต้องสังเกตแบบนะครับผมเมื่อนางแบบเราเป็นคนที่มีผิวสีส้มแต่ว่า เขาทาลิปสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นออกแนวเฉดแดงเมื่อเราปรับ luminance ของสีส้มไปแล้วเนี่ยอย่าลืมปรับสีแดงด้วยไม่งั้นมันจะเหมือนกับว่าเขาทาลิปมาค่อนข้างที่จะเข้มเกินไปนะครับผมแล้วก็จะมาปรับที่ luminance ของสีแดงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมสังเกตที่ปากนะครับผมมันจะสว่างขึ้นนะครับผมเข้มลง แล้วก็จะปรับขึ้นนิดเดียวพอฮะ โอเคประมาณอันนี้เข้มอ่อนไปเอาแค่ประมาณนี้นะครับผมก็เราก็ได้สีผิวกับสีของลิปสติกที่มันสัมพันธ์กันนิดนึงแล้วนะครับผมต่อไปส่วนที่ผมบอกว่าผมเห็นในภาพก็คือสีฟ้าสีฟ้าในภาพนี้ครับผม ตรงป้ายนี้มันโดดออกมานะครับผมมันโดดโทนออกมาเลยเราก็ต้องไปปรับที่สีฟ้าหรือ aqua นะครับผม ก็ ในเมื่อมันเป็นโทนที่มันเป็นโทนเป็น green นะครับผมผมก็จะปรับ hue ของสีฟ้าไปทางเขียวนะ ประมาณนี้ ประมาณ30โอเคให้มันลงไปทางสีเขียวนิดนึงให้มันดูเข้ากันแล้วก็ตอนนี้คือสีฟ้าที่มันเป็นเขียวมันก็จะสดอยู่นะฮะผมก็จะปรับในเรื่องของ saturation นะครับลงไป ให้มันน้อยๆหน่อยนะครับผม แล้วก็อันนี้คือผมจบในส่วนของสีละต่อมาในส่วนของที่ผมก็ยังไม่ค่อยชินหรือว่ายังไม่ค่อยได้ใช้งานในส่วนนี้เท่าไหร่นะครับคือ color grading shadow เนี่ย ในเมื่อมันเป็นฟิล์มที่มันมีความเขียวผมก็ขอปรับแบบ ง่ายๆคิดง่ายๆเลยคือ ดันมันขึ้นสีเขียวเห็นไหม ส่วนที่เป็น shadow เนี่ยมันจะติดเขียวทั้งหมดนะครับผมแต่ก็ ผมจะอันนี้คือต้องค่อยๆดันไปนะครับผมเวลาคนจะทำสีอะไรไม่งั้นมันก็จะเพี้ยนนะครับผมก็ค่อยๆดันขึ้นไปนิดนึง ผมขอดันมาที่ประมาณ เนี่ยผมดันขึ้นมานิดนึงโอเคแต่จะมีความติดเขียวที่ shadow สังเกตเห็นพวกนี้ไหมฮะ มันจะมีความติดเขียวขึ้นมาหน่อยๆต่อไปนะผมไฮไลท์ ไฮไลท์เนี่ยคือตอนที่ผมถ่ายในช่วงเย็นใช่ไหมไฮไลท์ก็คือจะเป็นแสงเย็นผมก็เลยอยากลองทำว่าถ้าเป็นไฮไลท์เป็นติดส้มล่ะครับก็คือ เราก็จะเลื่อนไฮไลท์มาทางเฉดที่มันเป็นสีแดงส้มนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน นิดนึงพอนะนิดนึงพอเห็นไหมจะเริ่มมี เขาเรียกว่ามันจะมีติดส้มขึ้นมาในส่วนที่เป็นไฮไลท์อาจจะไม่ใช่แสงโดยตรงแต่ว่าส่วนที่เป็นไฮไลท์ทุกอย่างของภาพก็จะเริ่มมีการติดส้มขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ mid-tone ผมไม่ยุ่งนะครับผมก็เก็บไว้ประมาณนี้พอ นะครับผมต่อไปนะครับผมในสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือว่า เวลาเป็นภาพฟิล์มมันต้องมี grain ถูกไหมแต่ว่า grain เราถ่ายดิจิตอลมาก็ต้องมาเพิ่มเอาใน หมวดเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็ต้องมาเพิ่ม grain เอานะถ้าเราเพิ่มสุดมันก็อาจจะมองไม่เห็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเราซูมไปก็อาจจะเห็นได้ชัดนะครับผมซึ่งมันทำให้ภาพไม่สวยเนาะ โอเคแล้วก็เพิ่มสักนิดหน่อยแล้วกันผมขอเพิ่มสัก20เนาะ ให้มันมี grain หน่อยๆโอเค ให้มันมี grain ในภาพนิดนึงนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เนี่ยคือสี base ของภาพนี้แหละ ผมก็จะ sync การตั้งค่าสี ทุกภาพไปนะครับแต่ผมยังจะไม่ยุ่งกับหมวด basic ใดๆนะครับผมก็จะวิธี sync ก็คือเราจะคลิกที่ภาพหลักก่อน1ครั้งแล้วก็ ไปกด Ctrl ค้างหรือกด Shift ก็ได้นะผมแล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการจะ sync ไปแล้วก็กดคำว่า sync นะครับผมโดยว่าเราจะ sync ค่าอะไรที่เราทำไว้ไปบ้างนะผมก็ sync ทุกอย่างยกเว้น เรื่องที่มันทำให้ภาพมันเพี้ยนนะผมก็ sync เรื่องสีไปกดไปเลย โอ้ตอนนี้ เราก็จะได้ภาพเฉดที่มันมา ใกล้กันแล้วแต่สังเกตไหมครับว่า พอเริ่มทำอย่างนี้เฮ้ย แสงมันเริ่มไม่พอแสงสถานการณ์แสงไม่เท่ากันเนี่ยสีอาจจะได้นะครับผมแต่แสงไม่ใช่ละ เราก็จะมาไล่แก้กันนะครับผมเราก็จะมาเริ่มจากที่ภาพนี้เราจะมายุ่งกับที่หมวด basic แล้วภาพนี้ส่วนตัวผมคิดว่า มันต้องการที่จะผมต้องการลดไฮไลท์มันนิดนึงพอ นะครับผมนิดนึงพอเลย ครับผมแล้วก็เรามาลองดูที่ exposure นะถ้าสว่างไปมืดไปให้ปรับ exposure นะครับผมนิดนึงพอ โอเคขอแตะไว้นิดนึงพอนะผมให้ดู ก็ histogram อะไรอย่างเงี้ยโอเค ขอเพิ่ม shadow นิดนึงได้ไหม โอเคนิดนึงดีกว่าโอเคไม่ยุ่งเยอะนะฮะนิดนึงพอ ก็จะได้โทนประมาณนี้ นะครับผมก็ไม่ยุ่งเยอะ <laughs> แค่ว่าไม่ยุ่งเยอะดีกว่าเราก็จะมาดูภาพ before after กันนะก็จะได้เป็นโทนสีประมาณนี้มาเรามาทำภาพต่อไปนะผมที่ว่าซีนนั่งภาพนี้แทบไม่มีอะไรต้องแก้นะครับผมไม่มีต้องแก้เลยแค่ต้องการ crop ต้องการหมุนอะไรให้มันดูดีแค่นั้นเองนะครับผมก็มาที่ transform constraint crop เราลอง auto สิ ถือว่าได้เป็นเฟรมเดียวกับที่ผมใช้คืออย่างที่บอกว่าคิดไม่ออกผมกด auto อย่างเดียวเลยนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะมาช่วยได้ในหลายๆอย่างนะเวลาคิดไม่ออกอะไรเงี้ย ถ้าเราหมุนเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เฟรมที่สวยขนาดนั้นนะหรือว่าใครอยากหมุนเองก็ได้นะผมก็จะกด auto ไป นะครับตรงนี้ auto ไปเลยภาพนี้ผมถือว่าผมโอเคแล้ว มีทั้ง grain สีสันครบผิวแบบสีใสจบทุกอย่างผมไม่ยุ่งแล้ว ต่อมาภาพนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างจะมีปัญหาหนึ่งคือตอนที่ถ่ายย้อนแสงมาเนี่ย มันค่อนข้างทำให้แบบมืดนะผมตอนเรามาทำเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่เราควรทำเหมือนเดิมครับเรามาทำในเรื่องของการปรับภาพกันก่อน auto ไปก่อนคิดไม่ออกบอก auto auto ปุ๊บอย่างนี้ผมว่าสัดส่วนภาพ auto ไม่สวยครับเพราะว่า มันทำให้ ตรงเท้าตรงนี้นะมันชิดเฟรมเกินไปนะครับผมก็จะ back กลับ เราขอทำแค่นิดเดียวพอ โอเค อย่าลืมติ๊ก constraint crop นะครับผม นิดเดียวพอ บางครั้งนะครับผมว่าเส้นไม่ตรงก็ บางทีการถ่าย portrait ก็ต้องปล่อยไปนะเราเน้นที่แบบดีกว่านะครับผมในบางครั้งในหลายครั้งด้วยนะ โอเค เสร็จแล้วเราจะมาดูที่โหมด basic คือสีทุกอย่างเราไม่ปรับแล้ว เราปรับคิดว่าเราปรับตรงกันแล้วนะครับผม ก็พอมาโหมด basic เนี่ย เราก็จะมาลอง เล่นที่ Shadow ดู ลองปรับ Shadow ขึ้นนิดนึง สังเกตว่าเมื่อเราปรับ Shadow ขึ้นนะครับผม ภาพมันจะเริ่มสว่างขึ้นมา แต่ว่ามันอาจจะสูญเสีย detail บางอย่างไปนะครับผม ในส่วนที่มันอยู่ ในโทนมืด หรือว่าโทนตรงนี้สีเขียวที่มันเคยเข้มที่เห็นว่าเป็นสีเขียวแท้ๆอะไรอย่างนี้อาจจะหายไป แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมนะครับ มันอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับผมว่าเราจะ ปรับกันยังไง เราลดไฮไลท์ลงนิดนึงไหม หรือว่าเพิ่มไฮไลท์ ต้องดูเป็นเคสๆไปนะ ผมคิดว่าภาพนี้โอเค เกณฑ์เรียบร้อย มีขอบม่วงนิดหน่อยนะ ตรงหมวก เดี๋ยวจะมาปรับขอบม่วงกันก่อน พอดีเห็นแล้วต้องรีบปรับ นิดนึงนะฮะ ผมขอนิดนึงแล้วกัน ขอบม่วงนะ โอเค ขอบม่วงหายไปแล้ว ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็ถือว่าในโดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่ว่า ผมคิดว่าภาพนี้มันต้องสว่างกว่านี้นะผมจะลองใช้เป็น radial filter นะครับผมก็ ถ้า ตรงนี้ใครอาจจะเห็นต่างกับผมก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมจะลาก ผมทำเป็นวงรีนะผม แล้วก็หมุนรอบตัวแบบไปให้เหมือนกับที่แบบนั่งนิดนึงนะ แต่ตรง radial filter นี่ต้องใช้อย่างระวังนะ ไม่งั้นมันจะดูเหมือนกับว่ามันโป๊ะ นิดนึงนะครับผม ผมเพิ่ม exposure นิดนึงพอ นิดนึงพอนะฮะ สักหลักสิบโอเค เพิ่ม shadow นิดนึงนะ ขออภัย ประมาณนี้ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ นะผม แล้วก็ เราจะมา retouch ในส่วนของจุดที่มันคล้ำของแบบออกไปนะครับผม เราจะมาเพิ่มนิดนึงว่าจะมา retouch ออกกันนะครับ นิดนึงพอ นิดนึงนะ ระวังโป๊ะ นิดนึงพอ ตรงนี้ผมจะพยายามจบที่ Lightroom นะฮะ เลยจะไม่เข้าไปที่ Photoshop ก็เลยพยายามจบที่ Lightroom ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ภาพ ที่ค่อนข้างที่จะ โอเค ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับผลลัพธ์แล้วเนาะ ภาพนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ซิงค์มาก็จบแล้ว เรื่องแสงเรื่องอะไรไม่มีปัญหานะครับผม ภาพนี้ก็เป็นภาพเบสที่โอเค รู้สึกว่าสีเขียวมันแปลกไปหรือเปล่าวะ ก็ลองดู ผมว่าอาจจะต้องถอยไปอีก ไกลเลยนะครับผม ประมาณ 60 โอเค ตอนนี้เราก็ได้ภาพที่ final แล้วนะครับผม ทั้ง 3 ภาพ มาดูกัน นะครับผม ก็ประมาณนี้ เราจะมาไล่ดู before after กันนะครับผม ก็นี่ก็เป็น before after นะครับผม ในส่วนของที่เป็น ภาพเบสของเรานะครับผม แล้วก็จะมาดูว่าอะไรมันเปลี่ยนไปบ้าง ก็จะมี เฉดของสีเขียวที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม แล้วก็เป็น shadow ที่มันเปลี่ยนเป็นอมเขียวด้วย แล้วก็จะมี แสงไฮไลท์ที่เป็นส้มนิดนึง ย้ำว่านิดนึงพอนะครับผม นะภาพนี้ นะครับผม แล้วก็ พอมาภาพนี้เห็นไหมครับ จากพื้นของเลนจักรยานที่มันเป็นสีเขียวเนี่ย พอโดนปรับสีอะไรอย่างเงี้ยสี ตอนที่ถ่ายมามันก็ออกเป็นสีส้มนะแต่ว่าพอโดนปรับโทนปรับอะไรไปแล้วมันก็จะ back กลับมาเป็นสีอยู่ในคุมในโทนเดียวกันนะเป็นเขียวโทนเดียวกันนะครับผมแล้วก็ สีสันของผิวแบบสดใสอะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคนะไม่มีปัญหา แล้วก็ภาพต่อไปนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นจุดที่ยากที่สุดที่เราต้องพยายามทำ ภาพย้อนแสงนิดนึงเนาะ ก็ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามนะผมถ้าจะให้ดีก็สามารถไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่แฟนเพจได้นะครับผมก็เราก็จะพยายามลงรูปย้อนหลังไว้เยอะๆเพราะว่าถ่ายรูปเยอะมากแต่ว่าเพิ่งทำเพจไว้ลงรูปนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ